ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้านมนต์ประสอนมอเตอร์คอร์สนะครับ คันนี้เป็นวิบาก Gpx125 cc นะครับ ยางหน้าหลังใหม่ๆนะครับ ปั๊มเบรกใหม่ๆเลย พร้อมปั๊มกระทุ้งใหม่นะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกทั้งระบบ โช้ค ซีลทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ นี่ ผ้าเบรกใหม่ๆเลยนะครับ ของแต่งส่วนใหญ่เป็นโปรทัปเปอร์นะครับ ฝาเป็นอลูมิเนียมนะครับ โอเค ฟังเสียงกันดีกว่า นะครับ รถเดินเบานิ่งๆนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ